ระวังสะดุดนะครับระวังสะดุดด้วย
ก็ต้องกราบขอบคุณผู้ใหญ่คุณปราณีสิสุทธิวรนันท์นะคะ แล้วก็คุณโสภาเลี้ยงเจือนคุณ แล้วก็ป้าแก้วนะคะกันนะคะซุ้มถัดไปเป็นกระเพาะปลาเจ โดยคุณวรรณา
ถ้าเราทำสะอาดใจเราก็สะอาดนะครับเป็นสิ่งความดีนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับเรียน
ผสมไหมคะ เจ๊โจขอผสมหน่อย ขอไม่ผสมไม่ผสม หนึ่งสอง โอเค
อาจารย์มาอาจารย์มาอาจารย์มา
ไอ้ป้ายไปไหนมาแล้ว เริ่มจากอย่างไหน หนึ่งฝั่งนู้นใช่ไหม
พี่เข้ามาข้างในแล้ว นี่อาจารย์ลงแล้วพี่เข้ามาข้างใน
วางเลยครับวางเลยค่อยๆดึงไปครับ
โยกโยกโยก จะหงายนะ
เอาเสือเดี๋ยวเอาเสือมาปูลง
ค่อยๆไป ตีใจเย็นเลย
มาแล้วมาแล้ว อย่าไปเหยียบเสือนะครับ
อย่าไปยืนลึกนะ
นี่ก็ใช่ไหมทั้งหมดใช่ไหมแล้วมีทั้งหมดเลยไหม
ใช่ที่สุดแค่นี้นะ
พี่ขานี่ดำ พี่หกตัวนี่ของแม่
ครับไม่ต้องไลฟ์ตรงนี้นะครับ เพราะผม ไม่อยากไลฟ์อย่างอื่นนะครับ เรื่องไลฟ์สดทีนะครับ ไปไลฟ์ในทีมตัวเองนะครับอย่าไลฟ์ตรง
มีรถตู้จอดอยู่พี่เอาวางไว้ตรงรถตู้เนี่ย เนี่ยพี่อยู่
ต่อยอดครับต่อยอดเลยทุกคนต่อยอดครับต่อยอด
ขอยอดทางนี้ได้นะคะ
อันนั้นคือกระดูกแขนอันนี้คือกระดูกแขน
ค่ะ
เย็นก็มารับได้เลยนะครับเรามีของแจกเยอะแยะเลยนะครับ
ตั้งใจอธิษฐาน หามาอีก เลี้ยงมวย เลี้ยง ไม่ได้นะมา
รอบที่สองทุกข์กับกายคลายปัญหา รอบที่สามพ้นบ่วงกรรมที่ทำเข้ามาครับท่านใดที่รับทูตแล้วเข้ามาครับคุณพ่อครับเอาของฝากธนาคารครับ ไทยไทยไทย เอาเฮงเฮงเฮง นั่งลงครับ เอาความจริงใจใส่ซื่อมาคุยกันร้อนไม่ร้อน ได้โอเค มาข้างในก็ได้